เอาใหม่เอาใหม่ อ่ะเนื้อหาที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้นะครับบทที่หนึ่งนะครับกลางหน้ากระดาษเลยนะครับบทที่หนึ่งตัวบรรจงเต็มบรรทัด อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว ชิดเส้นหน้ากระดาษ เขียน หนึ่งจุดหนึ่ง อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นนะครับ บรรทัดต่อไป หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ความหมายและสัญลักษณ์ของอสมการ เรามาดูบทนิยามของอสมการคืออะไร อสมการคือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์น้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับหรือไม่เท่ากับแสดงความสัมพันธ์ นักเรียนเคยได้ยินคำว่าสมการมาแล้ว อะเติมอะเข้าไปข้างหน้าก็แปลว่าไม่ใช่สมการ ใช่ไหมไม่ใช่สมการก็จะประกอบไปด้วย สัญลักษณ์ห้าสัญลักษณ์ที่ปรากฏนะครับก็คือน้อยกว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับมากกว่าหรือเท่ากับแล้วก็ไม่เท่ากับ หรือไม่เท่ากันนั่นเองส่วนสมการนะครับบทนิยามของสมการคืออะไร บทนิยามของสมการก็คือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์เท่ากับแสดงความสัมพันธ์ นี่คือความหมายของสมการอสมการแปลว่าไม่ใช่สมการนะครับ ทีนี้เรามาดู สัญลักษณ์ของอสมการ สัญลักษณ์ของอสมการนะครับ กำหนดให้ a แทนจำนวนจริงใดๆ ข้อที่หนึ่ง a ไอข้อที่หนึ่งนะครับ x น้อยกว่า a หมายความว่ายังไงนักเรียนหมายความว่าหมายถึงอะไรครับสัญลักษณ์นี้อ่ะอันดับแรกเรารู้เลยว่า x นะครับน้อยกว่า a a เราแทนจำนวนจริงใดๆนะครับ a จะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ x น้อยกว่า a แล้วเป็นอะไรได้อีก x ไม่ถึง a x ไม่ถึง a ได้ไหม ได้นะครับ x มีค่าไม่ถึง a สมมุติว่าให้ a เป็นห้า สามมีค่าไม่ถึงห้าในลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะครับต่อมามาดูข้อสองนะครับ อันนี้หมายถึงอะไร x น้อยกว่า หรือเท่ากับ a นะครับหรือเท่ากับ a สามารถหมายถึงอะไรได้อีก หมายถึง x มีค่าไม่เกิน a มีค่าไม่เกิน a นะครับ x มีค่าไม่เกิน a x เป็น a ได้ไหม ก็ได้นะครับ ไม่เกิน a ถูกไหมครับ ต่อไป x ไม่มากกว่า a x ไม่มากกว่า a แสดงว่า x น้อยกว่า a แล้วก็ x เท่ากับ a อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อไปมาดูข้อสาม สัญลักษณ์ตัวนี้ก็คือ x มากกว่า a นะครับ x มากกว่า a เป็นอะไรได้อีกครับ x มีค่าเป็นยังไงเอ่ย อ่า x เกิน a อ่า x เกิน a ถูกไหมครับ ต่อไปข้อสี่ครับ ข้อสี่สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร x มากกว่า หรือ เท่ากับ a อะไรอีกครับ x ไม่น้อยกว่า a นะครับ ต่อไปข้อห้าสุดท้าย x ไม่เท่ากับ a นะครับ เราเรียนรู้ <coughs> สัญลักษณ์ของอสมการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> อ่ะทีนี้ให้นักเรียนจดนะครับ จดนะครับ หยุดวิดีโอแล้วก็จดนะครับ ตามใส่สมุดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งลงในช่องแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ระบุชื่อตัวเองด้วยอ่าเวลานักเรียนจดนะครับ เวลานักเรียนจดจบจดในหนึ่งแผ่นนะครับ หรือหนึ่งหน้า ให้นักเรียนลงชื่อตัวเองนะครับ ว่าชื่ออะไร ทุกหน้านะครับ สมมุติว่าเธอเขียนได้สองหน้า เธอก็ต้องเขียนชื่อตัวเองเลขที่ แล้วก็นามสกุลนะครับสองหน้านะครับ เช่นนะครับ อาจจะเขียนว่าเด็กชายกอไก่สามทับหนึ่งเลขที่หนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เขียนทุกแผ่นนะครับ เขียนทุกหน้าที่นักเรียนเขียนได้นะครับ อันนี้เหมือนกันเด็กชายกอไก่ สามทับหนึ่ง เลขที่หนึ่ง อ่ะเขียนมาเสร็จแล้วก็ถ่ายส่ง อ่ะทีนี้เรามาดู นะครับตัวอย่างนะครับตัวอย่างที่หนึ่ง จงเขียนประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคทางคณิตศาสตร์ กำหนดให้ x แทนจำนวนใดจำนวนหนึ่ง มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง เขาบอกว่า จำนวนจำนวนหนึ่งมีค่าเกินห้า อ่ะทีนี้เรามาดู อะไรที่แสดงถึงว่าประโยคตัวนี้เป็นอสมการครับคำว่าอะไรเอ่ย คำว่าเกินถูกไหมครับคำว่าเกินอ่านักเรียนย้อนไปดู ย้อนไปดูเกินก็คือหมายความว่าอะไรครับ จำนวนนั้นมันต้องมากกว่าถูกไหมครับถึงใช้คำว่าเกิน ดังนั้นจำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งโจทย์กำหนดให้เป็นอะไร โจทย์กำหนดให้เป็น x มีค่าเกินห้า แสดงว่า x เป็นไงครับ เกินมันต้องมีค่าเป็นมากกว่านะครับมากกว่าห้า นี่คือความหมายของ ประโยคที่ว่าจำนวนจำนวนหนึ่งมีค่าเกินห้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ว่า x มากกว่าห้า ต่อไปข้อที่สอง ผลรวมเก้ากับจำนวนใดจำนวนหนึ่งน้อยกว่าสิบเอ็ด อ่ะเรามาดูคำที่แสดงถึงความเป็นอสมการก่อนก็หมายก็คืออะไร ก็คือคำว่าน้อยกว่า ผลรวม เก้า กับ จำนวนใดจำนวนหนึ่ง น้อยกว่าสิบเอ็ดผลรวมหมายถึงการอะไร อ่ะการบวกการรวมกันระหว่างเก้ากับอะไรครับจำนวนใดจำนวนหนึ่งคืออะไร คือ x นะครับน้อยกว่า สิบเอ็ด เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้อย่างนี้ หรือ <coughs> เราจะสลับที่กันก็ได้นะครับผลรวม x บวกเก้าน้อยกว่าสิบเอ็ด ตอบสองอันเลยคือคำตอบนะครับ ต่อไปมาดูข้อสาม สามในสี่ของผลต่างจำนวนจำนวนหนึ่งกับเก้า ไม่มากกว่าสองเศษเก้าส่วนสิบเจ็ด อ่าเรามาดูก่อนคำอะไร คำอะไรที่บ่งบอกถึง การเป็นอสมการ ไม่มากกว่า ไม่มากกว่ามันคืออะไรอ่ะ ไม่มากกว่านี่ไง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ a แสดงว่าจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ สามในสี่ สามในสี่ของผลต่าง อ้าวดูทีละขั้นตอนสามในสี่ สามในสี่หมายถึงอะไรสามเศษสามส่วนสี่ ของหมายถึงอะไรผลคูณ ผลต่าง ผลต่างจำนวนหนึ่งกับเก้า ผลต่างจำนวนหนึ่งกับเก้าเขียนได้เป็น x ลบเก้านะครับ x ลบเก้าหรือ เก้าลบ x มันต่างกัน เขียนได้สองอย่าง ผลรวมเหมือนกัน เขียนได้สองอย่าง เก้าบวก x หรือ x บวกเก้า ในทำนองเดียวกันจำนวนผลต่างจำนวนหนึ่งกับเก้าก็คืออะไรเอ่ยครับ ก็คือ x ลบเก้าหรือเก้าลบ x นั่นเอง ไม่มากกว่า ไม่มากกว่า ก็คือมีค่าเป็นยังไงเอ่ย น้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับอะไร สองเศษเก้าส่วนสิบเจ็ด แสดงว่ามันเป็นจำนวนอะไรแล้ว จำนวนคละถูกไหมครับ สองเศษเก้าส่วนสิบเจ็ด เขียนยังไงอะทีนี้ สามในสี่ของผลต่างจำนวนหนึ่งกับเก้าไม่มากกว่า แสดงว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับสองเศษเก้าส่วนสิบเจ็ด นี่เขียนเป็นอย่างนี้ หรือ สามส่วนสี่ในวงเล็บเก้าลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสองเศษเก้าส่วนสิบเจ็ดนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูข้อสุดท้าย ผลบวกของสี่เท่าของจำนวนใดจำนวนหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์ผลบวกของสี่เท่าของจำนวนใดจำนวนหนึ่งผลบวกนะครับสี่เท่าของจำนวนใดจำนวนหนึ่งอ่ะแปลงออกมาเป็นสี่อะไร สี่ x ไม่เท่ากับศูนย์อ่ะเพิ่มเพิ่มโจทย์นิดหนึ่งนะครับเพิ่มโจทย์นิดหนึ่งผลบวกของสี่เท่าจำนวนใดจำนวนหนึ่งกับหกนะครับกับหกไม่เท่ากับศูนย์นะครับยังไงผลบวกสี่เท่าของจำนวนใดจำนวนหนึ่งกับหกแสดงว่า สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ บวกกับอะไรหกไม่เท่ากับอะไรครับไม่เท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เขียนเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์นะนะครับการเขียนประโยคทางประโยคทางคณิตศาสตร์นะครับต่อไปเมื่อเมื่อดูศึกษาตัวอย่างจบเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราทำแบบฝึกหัดนะครับให้ทำแบบฝึกหัดทำไมไม่ชัดอ่ะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับเวลาที่เหลือทำแบบฝึกหัดเลยนะครับในชั่วโมงหน้าคุณครูจะมาเฉลยให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็เรียนเพียงเท่านี้นะครับจบเรียบร้อยนะครับเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ